วันนี้พบกันกับเสี่ยฟูดั้มซิ่งกับวันนี้เสี่ยฟูดั้มซิ่งจะไปนอนเต็นท์อยู่แล้วนะคะ วันนี้เสี่ยฟูอยู่บ้านนะคะ แล้วเราจะไปหยิบที่นอนกัน
ครับ เอาเก็บที่นอนเลยครับ
อันนี้ไม้ของกาเสี่ยฟูนะคะ
แล้วครับ
ไม้เสี่ยฟู
หอบที่นอนจะหกไหมครับมันจะตกนะครับทำดีๆนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวครูกำลังออกไปนอนที่เต็นท์แล้วนะครับน้องๆ FC มานอนเป็นเพื่อนเสี่ยฟูไหม
เหลือไม้เสี่ยฟูด้วย
เดินทางนี้ครับทางนี้ครับหน้าบ้านนี่ครับออกมาทางนี้ มาทางนี้ ดีๆจะล้มอ่ะ เลยครับ ไปแล้วนะครับรอก่อนรอก่อน มาแล้วครับ บอกน้องๆวันนี้เรากางเต็นท์ที่ไหนครับ
ที่บ้าน
เอาที่นอนวางไว้ก่อนแล้วมาเปิดเต็นท์ก่อนวางไว้นู่น
คุณนั่นแหละเปิด
นู่นกางเสี่ยฟูวางไว้แล้วก็มา นี่เราคนเก่งเราต้องทำได้ เสี่ยฟูเก่งอยู่แล้ว
4 โมง 2 โมง ใครจะฝาดบ้าง
นี่เปิดออกกว้างๆทีเดียวที่นอนเข้าไปทับมุ้งขาด ฟูนี่ นั่นขาดที่นอน
นี่ไงจะไป
เอาปูที่นอนทีนี้ปูที่นอนแล้ว
ดูเอาผู้พี่บอกว่าจะลองชอบเตือนแบบนี้
ไหน
จะลองชอบเตือนแบบนี้
เจริญชอบยืนแบบนี้ เจริญคนแก่ที่นอน
เอาหมอนมากี่อัน
หมอนมาเปิดดูสิครับ บอก FC ที่เสี่ยวฟูปูที่นอนเป็นนะครับ
อันนี้หน่ะปุ๊บผูอันนี้หมอนเสียฟู เอาหมอนออกไปก่อน
มันจะติดดิน
โอ้ยวางไว้นั่น
ฟูเอาวางไว้นั่นแหละ
ได้แล้วใช่ไหม ในผ้าห่ม
ก็ไปเอาอีกสิครับ
ถ้าอยากไปกับเจ้าผู้ เจ้าผู้ขอถือได้ไหมนะ
ปิดไว้ได้ยุงเข้าปิดแต่มุ้ง จับดีๆเดี๋ยวขาดเดี๋ยวซิปขาด
เราที่ปลูด
เดี๋ยวซิปหลุดค่อยๆทำ
ของใคร
ของเสี่ยฟูไปเอาผ้าห่ม ถามน้องๆอยากนอนกับเสี่ยฟูไหม
ผมด้วยผมให้ผมด้วยไม่ผ้าแดง
ผมนี่ เมื่อผมแล้วก็หนาวสั่น มันเข้าตูด
ระวังติดลงติดพื้น ถ้าใครอยากมาเห็นเต็นท์เสี่ยฟูนี่มาที่ไหนครับ
ที่บ้านเสือฟูว่าสำโรงน้อย
นะครับ
ดึงขึ้นหน่อยมันจะตก แม่โทรศัพท์จากฟูก่อน รออยู่นี่กันนะคะเข้าไปในเต็นท์เลย
ไปทำไมได้เสี่ยฟูมาก่อน เสี่ยฟูไปเอา โทรศัพท์อยู่นะครับ นู่น ชิงช้าเสี่ยฟู บรรยากาศรอบๆเต็นท์เสี่ยฟูนะครับนี่ บ่อกบเสี่ยฟู
โทรศัพท์
เราจับเอาไปทำอะไร
เอาไปตู้
อ้าว
ใครเคยน้องแม่ใครเคยพูดแบบนี้บ้าง อยากได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ปิดไฟดีกว่าเนาะ
พี่ตู้
ได้นอนแล้วนะครับนอนหลับฝันดีบอก FC ที่ฝากเสียลุกขึ้นมาดีๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับในช่องแบบผู้นำทิ้ง Channel ครับสวัสดีครับค่อยมาพบกันใหม่นะครับ กดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
จุ๊บ โอเคครับ